อยากมีความรักที่ยั่งยืน คู่รักต้องเคารพกันและกัน เขาว่ากันว่าหากต้องการมีความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน คู่รักจำเป็นต้องเคารพซึ่งกันและกัน ความเคารพที่ว่าคือความเคารพซึ่งความแตกต่างของกันและกันค่ะ เนื่องจากความแตกต่างนั้นไม่ใช่สิ่งเลวร้าย แต่เป็นเพียงสิ่งที่ต้องปรับตัวเข้าหากันต่างหาก วิธีการจะมีอะไรบ้างนั้น ตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงมาทางนี้เลยค่ะ 1. พูดคุยกันเป็นประจำ คู่รักที่ใช้ชีวิตร่วมกันมานาน หรือว่าคบหากันมานาน อาจมองข้ามความสำคัญของการพูดคุยกันไป จนอาจเป็นสาเหตุของปัญหาความแตกร้าวในความสัมพันธ์ การพูดคุยที่สามารถยืดอายุความสัมพันธ์นั้น หมายรวมถึงตั้งแต่การพูดคุยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบในชีวิตประจำวัน ไปจนถึงการอัปเดตเรื่องราวเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตประจำวันค่ะ 2. รับฟังปัญหาของกันและกัน หนึ่งในเหตุผลที่คนเรามีคู่กันนั่นก็คือ การมีคนที่คอยรับฟังปัญหายามท้อแท้ แต่เมื่อใดก็ตามที่คนรักกันไม่ฟังปัญหากัน ความเครียดย่อมจะก่อตัวขึ้นมาค่ะ เนื่องจากทำให้เกิดความห่างเหินในครอบครัว หลายคนอาจตั้งคำถามว่าการรับฟังปัญหาอาจจะยิ่งทำให้เครียดเพิ่มขึ้น ดังนั้นจึงแนะนำให้รับฟังปัญหากันแบบสร้างสรรค์ค่ะ 3. ติดต่อกันอย่าให้ขาด สำหรับคู่รักที่อยู่ห่างไกลกันหรือว่าต้องเดินทางตลอดเวลา การติดต่อกันจะช่วยยืนยันถึงความมั่นคงในความรักได้นะคะ หลายคนอาจไม่มั่นใจว่าความรักจะอยู่ยืนยาว เพราะไม่ได้พูดคุย เห็นหน้า หรือว่าใช้เวลาร่วมกันเท่ากับการได้อยู่ใกล้ชิดกัน ดังนั้นทางออกสำหรับปัญหานี้ คือการติดต่อกันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ คู่รักสามารถติดต่อกันได้หลายวิธีค่ะ ปัจจุบันมีช่องทางมากมาย เช่นโทรศัพท์ Line FaceTime จะช่องทางไหนก็ได้ที่ใช้เทคโนโลยีเป็นประโยชน์ นอกจากวิธีข้างต้นแล้ว การติดต่อกันด้วยการทำเซอร์ไพรส์ก็ทำให้คู่รักรู้สึกประหลาดใจ และก็เพิ่มความรู้สึกต่อกันมากขึ้นด้วยค่ะ 4. กอดกันให้มากขึ้น กอดนั้นสำคัญไฉนเคยถามคำถามนี้กับตัวเองบ้างไหมคะ ว่าทำไมเราถึงรู้สึกดีเวลาถูกกอด และรู้สึกอยากกอดคนที่เรารัก มีนักวิทยาศาสตร์เคยให้เหตุผลค่ะว่า การกอดกันทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนชนิดดี ที่ช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง และยิ่งกอดกันในตอนเช้าๆ จะยิ่งทำให้จิตใจเบิกบานไปทั้งวัน หากกอดกันหรือจับมือกันนานประมาณ 10 นาที จะช่วยลดอันตรายจากความเครียด และการสัมผัสกันด้วยความรักก่อนออกจากบ้านไปทำงาน จะช่วยป้องกันความเครียดจากการทำงานได้ตลอดทั้งวันด้วยค่ะ เคล็ดลับความรักที่ยั่งยืนเหล่านี้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณ อาจจะไม่ได้ลองทำได้ในทันทีนะคะ ค่อยๆลองปรับลองทำกันไปก็ได้ค่ะ เพื่อความรักที่ยั่งยืนของคุณและคนที่คุณรัก ติดตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ